สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ
โอ้โห มากันพุ่มอะไรอ่ะ
รถไงรถเขาไม่ติดไง
สวัสดีครับ
เจ็ดสามห้า รถไม่ติดแล้วครับเตง เจ็ดสามห้าเลยครับเตง
สวัสดีครับ
บ่แมน
ฮะ
ว่าเจ็ดสามห้า
ไม่เห็นจังไหน
เลขกันเลขกระถินบ้านอีหลานะ บ้าน เลขกระถินบ้านอีหลาที่นี่
เจ็ดสามห้า
เออ แม่นตัวเป็นว่า เป็นว่า
เจ็ดสามห้า
แม่เลขกระถินบ้านอีหลา
โอ้แม่นตัวน่ะ มื้อนี้ได้พี่น้อง
โอ้ไปกับเขาไหม นี่เขาจะไปกับพี่วัด บอกไปกับ
ป้าเอง เขาคือเราต้องเหยียบ
ว้า ปกติที่แม่ไปผู้เดียวที่เป็นจับแต่
กูอ่อนแล้วกูอ่อนกูเป็นรอยขึ้นมาทันทีเลยอีสัตว์
ตอนวัดก็ไปผู้เดียวโยอีกทีก็คือ
เป็นรอยขึ้นมาเลย
เขาไปจากใบเนี่ยใบอร่อยนะ
จานบ้านไอ้เข้าหน้างานก่อนมันบ่เนี่ย เออผมก็สิตามก้นไปแล้วมัน เออผมสิรีวิวชีวิตก็ติดมันนี่ เพราะว่าวันวันเสาร์พอดีนะผม ครับ ฮะ พ่อก็สิตามมุเจ้าไปมื้อนี้สิรีวิวชีวิตก็ติดรีวิวชีวิตหมอลำ วันหยุดครับพี่สน จะลากี่วันนะ
ลาไม่มาเลย
ว้าย เอาตายจังไหนสิบ่คิดฮอดกันติวัน
เปิดครับเองครับ
โอ้ยเห็นพ่อโพดอยู่ เห็นพ่อโพดอยู่
ครับไปต้องกันเฮ้า
ลาออกงานเลย
พี่สนกลับไปธุระแล้ว
เอาพี่น้องผม เออถึงทราบซ้ำแล้วเออลางานแล้วมาไปเลยใช่ไหม อ่า โอ้บัดได้แถบปลาล้อมรอบอีตัวครับเพราะว่าผมมาย่ำคำ
รถพี่ขมอดมัน มันมาเหล็กออกเหล็กรถเราเดือ
เออ ถ้าเป็นปัญหามือ เออผมก็ผมก็ตามไปนั่นแหละครับเดี๋ยวสิตามไป
เดิมเก่าเก่า
พอสวัสดีครับ
เออ
มาถามอย่างเงี้ยพ่อผมกินอันนั้นกินมามามาถาม
ดานดานเดิมเดิมแผนเขาเขาสิ้นแล้ว มูยมันจักกิโลร้อยกว่าโล ยังคือเก่า มันนอนหลับคือ แลนสอนงานมาสิ เขาคิดว่าเปิดของนอนเลยมั้ง จะได้ทางรถเงินน่ะนะ งวดกับเบิดแล้วรถน่ะ เอาเพราะว่าหมดละวันหมดติลูก
อืมเดี๋ยวพอเขาไปออกว่ามันจะใช้หลัง
โอ้
ออกออกที่ตรงนั้นอยู่พอก็แค่เดือนเดียว
พ่อกับว่ามันออกเงินสดเนาะ โอ้
โอ้ของเจ้าเงินใช้มาออกเงินสดพอ
เออก็คอยเก็บคอยย้ำไปหันละ มือละ เท่าไหร่คือ หมื่นสองหมื่นได้บ่
ปาดก็เลยปานนั้นแต่
เอาก็อยากให้ได้เนาะ
มันมันสิเป็นเศรษฐี
ที่บอกอยากให้ได้เด้ อยากให้อีหลาได้หลายๆ เออคนกับภูมิใจน้ำอีหลาเห็นบ่ซื้องานซื้อบ้านคนกับภูมิใจน้ำ เบียร์เขาทำได้สุดยอดมาก แต่เบียร์เป็นคนที่แบบเข้มแข็ง เออพี่เบียร์พี่บาส
เข้มแข็งนั่งลงแล้ว
มันอยากฟังกันอย่างนี้ขันยองมันแต่ว่ากันดามันมึงเอ้ย
เออ
คือบริการ ไปหาบรรยากาศไปซื้อเลขกับไป
อยู่แล้วแล้ว
พวกเราเหมาแผงลอตเตอรี่เมื่อวานนี่เนาะเบิดจักพัน
<coughs> ว่าคือว่ารถรถรถพอมอดนั่นเสียปกติเลยเลขมักออกรถเราเด้ถ้ามันเสีย
บ่แม่น รถไฟรถพนัด
รถพอมอดไหม
ออกขมอน
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์กระโดดไปเด้
เนาะ
อืม
สองคันนี่แหละ
ที่หลักกันมอมอมือเล็กที่ออกเลย
เก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
ผู้ใดบอกคือคือ
คือเบิดนะแต่ฮอดมือเลขออกว้ายกูมาเอาเลขเรื่องใครแท้
เออ
ถือตัวใดเว้ย
ผู้ใดมาบอกคือก็อย่างนี้
เออ
ผู้ใดฝันก็คือ เกิดอะไรขึ้นคือ
เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้องเมื่อกี้พอการใส่ส่วน ส่วนมา
ชื่อตัวเนาะ
ปวดขาครับ
ส่วนมาขับรถนำแล้ว
ระยะเออเออเอาเอาหันถึกใจเจ้าซะละ
เอาลุกขึ้นแล้วเอา
เอา
มันมาเจ้าบ่
มันมาบอก
มาเจ้า
มันมาบอก
ไว้เสียงหัวไหม
เสียงหัว
มาเจ้าเท้าแม่พ่อ
เออ
โอ้ย
สั่งดี
ป้าไอ้ไปขอหิวเขาวะ
บ่คุณบ่คุณ
เอาก็ขึ้นรถที่ล่ะ
เอาขึ้นรถไปอีหละ
ไปพ่อ
มื้อ
ไป
เอาครับ
มื้อเจ้ากินข้าวไสหน้างานบ่
พ่อเจ้าไปกินเขาเจ้าคนหิวเขาหิว
แม่นจอดใจเห็นได้ไหมร้าน
หากินหน้างานน่ะ เจ้
เขาเตยล่ายุคคนเนี่ยมันค่ะเขาปีคนเลยที่ให้แล้วมันค่ะ
ไหนกัน
โอ้ยอีหลาเพื่อขี่รถออกจากนี้ไปบ่ทันฮอด
เอาพ่อ
อยากกินบักแตงโมนะพ่อพูดแล้วมันหนีมาขายย่ามนี่น่ะ
ศรีสะเกษดอก โอ้
จานบาดไอ้ นี่แม่นว่าเฮาเข้าศรีสะเกษปึ๊บอยู่ซ้ายมือนั่นบ่เกาะกลางน่ะ
ปางกู
ผมเปิดแต่จี
ปางกู
พี เอส
อ๋อเปิด จี พี เอส ไว้ปางกูเลยแม่นบ่
เขาเคยอยู่แต่ว่าเขาเคยไปอยู่นะ
มันปางกูเลยบ่
เคยไปอยู่ปีที่แล้วไป
เออเกาะ
เออ คือบ้านคือบ้านปางกูเลยติ
เกาะ
มันเป็นเกาะกลางที่ยังอยู่อั่นปทุมรัฐล่ะ
มันก่อกลางน้ำไหลหลงโพดคนละลูก
เนาะ
แมนแมนพ่อขี่ไกลดูอยู่บ่
เออเอาเอาจับ จี พี เอส ไปรถ
เอาพี่
เอา
เรื่องอย่างนั้นก็แม่นล่ะ
น้องเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
ครับไปเดินทางปลอดภัย
ไปเกาะกลางปางกูไปพี่น้องเดินทางไป
อ่า
ปลายทาง
ไอ้พ่อมันรถใด
เนี่ยรถอยู่หั่น ขี่ตามกันไปนี่แหละ
กับไผ
ผู้เดียว
ติไปไป
มื้อนี้เพราะมันหยุดแม่พอหลอด
ครับผม
เสาร์อาทิตย์ผมก็ว่าสิตามกันไปนี่แหละ
เดินทางปลอด
ครับ เอ้าพี่น้อง เดินทางต่อ เดินทาง ไปงาน ศรีสะเกษครับ ทยอยไปกันแล้วนะครับ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสวยงามเลยครับ ภาพบรรยากาศนะครับ แสงแรกของเช้านี้นะครับ ที่หน้างานยโสธรครับ ผมไปอีกประมาณร้อยกว่าโลครับ ขึ้นถามพอชิตะมันร้อยไปฮอดบ้านนี่ละร้อยยี่สิบแปด ก็ฮอดของ งาน <coughs> เกาะกลางปังกูนี่ก็สิประมาณ ร้อย ห้าโลว่าซั่นครับ นะครับพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO วัน Official นะครับฝากพี่น้องไว้คลิปนี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับขึ้นกับ เห็นแต่ข่าวว่า บอสกับบอสสำบายนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะขอกำลังใจทุกคนให้กำลังใจกับบอสโจยมนินทร์นามวงศาเฮานะครับบอส ผู้บริหารของสาวน้อยเฮานะครับขอกำลังใจให้กับบอสนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอนหนุ่มทะเบียน JO วัน Official ครับ สวัสดีครับ